อยู่จอ
โอ้ไม่ใช่นี่หว่าลืม ว่าจะไปแทงบาร์ลืมเฮีย
รั่วจัด
ทำอะไรอ่ะ ไม่คุยกับพี่บี
พี่ปื้ดอย่าดำนะผมขอร้องเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยแก๊งเราดีจริง
ใช่พี่ใช่เดี๋ยวไปดูรถก่อนรถกูมีสักคันไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงพี่
พี่ต๊อดอยู่นี่พี่ต๊อดพี่ต๊อดไปไหนพี่ต๊อดอยู่นี่พี่ต๊อด
พารถอยู่ตรงไหน
นี่นี่เบิกรถเบิกรถ
กูมีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย มีแต่คันเนี้ยดีสุดดูจากทรงแล้ว
บอกนะโอ้โห
โอ้โหไปได้หมดเลย
ซ่อมก่อนพี่ซ่อมแป๊บนึง แล้วดูดิไม่ต้องลงก็ได้ใช่ป่ะทีเนี้ย
ใช่ใช่ไม่ต้องลงก็ได้
ไหวดียังมีอะไรพ่ออะไรแม่ซ่อมอยู่ ไปหมดเลยเว้ย ผมลงไปผมซาเซิงเลยนะผมซาเซิงผมเอาหมดเลยเด้อ
ไปไหนไปไหนก่อน
อะไรพี่
ไปไหน
ออกล่าดิ
โอ้โหไม่มันโดนจริงนะวันนั้นโดนห่อแล้วนะ แต่ไม่หาย
พี่ใครโดนพี่มืดเหรอ
เออ
โดนใคร
โดนใครไปกับไอ้หลุยมาดิโดนดูไว้
เอาแล้วเราไม่ได้ปล้นเขาเขาห่อไหม
ก็นั่นน่ะสิ ไม่รู้ตอนตอน
พี่มืดพี่มืดผมขออะไรอย่างนะพี่มืด
อ่ะ
ผมคาใจมากเลย
ก็เลยไปศัลยกรรมมา
เช็คตัวพี่ต๊อดให้ผมดูหน่อยดิ
เช็คไม่ได้ เช็คไม่ได้
เอ้า
เช็คอะไรมันไม่มี
มีบัตรแก๊งก็มันมีคนบอกมีบัตรแก๊งพี่ไม่บัตรแก๊งก็คือโดนปรับคูณสิบนะ
ไม่มีน้องพี่จะมีได้
มีกุญแจแดงในตัวไหมมีกุญแจแดงในตัวไหม
ไม่มี ไม่มีเลย
แล้วมีเพนไหม
เพนไม่มีครับมีแต่เป็นเนต
อืม
ไปไปปล้นปะพี่มืดปะผมพาไปปล้นแบบพวกแบบไม่มีอาวุธสู้อ่ะ
โอ้โห
ขึ้นมาไอ้โบ้มึงไปเปลี่ยนหน้ากากดี
เออไม่เดี๋ยวถอดหน้ากากเอา
ขึ้นมาพี่มืด เอ้า เฮ้ย
ลูกความไม่หนัก
เอาแต่ติด ทำเป้าอยู่นี่ไงบอกว่าจะออกล่าไม่ใช่หรอ
ใช่ ไอ้โบ้มึงถอดเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวเขารู้ กูลงไปปุ๊บแบบเอาแบบพระเอกมาจนได้เลยนะ
ภาพรถโอ้โหพี่
โอ้ไหวอยู่แล้วตำรวจไม่อยู่หรอก เราก็อาศัยแบบ ในผับในบาร์ แล้วกูไม่ปลอมเสียงด้วยสลบปุ๊บกูพูดเสียงจริงเลยแหละ เพราะมึงสลบมึงจะจำเสียงกูไม่ได้
โอ้ย
พูดไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะก็เราปลอมเสียงไงคล้ายๆเสียง
ไม่ไม่หมายถึงว่าคนสลบมันมันพูดไม่ได้ไง
เดี๋ยวมึงดูกู มึงรออยู่บนรถเลยเดี๋ยวกูเอาผลงานมาฝาก
อะไรเต็มที่เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดกัน
จ๊ะเอ๋
ไอ้โบ
มึงขับดิ
หยิบมาดิ
กดกดกดยังไงวะให้มันแบบนั้นอะ
ขอไข่ขอไข่ขอไข่
ไปเว้ย
รู้มือ
โอ้โห เหมือนเขาจำได้นะ
ครับเขาจำไม่ได้
ไปนู่นน่ะเขาแอฟริกานู่นน่ะไปข้างนอกเลยน่ะนอกเมืองอ่ะ อะไรเขาสลบจำไม่ได้มึงเป็นอะไร อย่าบ้าเพราะพวกมึงอ่ะเป็นแบบปัญญาอ่อนอ่ะ เนาะและไอ้ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องก็ไปพิมพ์ตามกันอ่ะเขาอันนี้ <laughs> เขาออกปล้นกันครับเป็นอะไรเหรียญพ่อมึงอ่ะเขาปล้นได้ครับที่นี่ครับ มันไม่เหมือนที่นู่นที่นู่นมันปล้นตามงานงานดำ ปล้นสักสองสามคนแล้วค่อยเอาตม หาอะไรเล่น อืม มันไม่รู้เรื่องครับบางคนเขามามันมันมาดูใหม่มันไม่รู้เรื่องต้องบอกมัน นอกเมือง นอกเมือง
นอกเมือง
รู้แล้วรู้แล้ว
เออ
โอ้ยเฮ้ย
ขับรถเป็นปะเนี่ย
พี่ขับไหม
ไม่ขับ
เออ พูดอยู่นั่น
เพนขวดละสิบล้านนะในตัวมึงโดนเขาจับส่งสภาโดนสี่ร้อยเก้าสิบล้านนะบอก
ขับง่ายเลย
กูก็เก็บหลังรถเนี่ยรออะไรกูเก็บหลังรถ
ก่อน
พี่ตาต้องรีบปล้นนะพี่
โอ้โห พูดขนาดนั้นมึงเรียกชื่อกูเถอะ ที่ตอนต้องรีบปล้นนะพี่ เรเบลไหม เฮ้ยเราเราห้ามไปเรเบลเลยนะ
บนเขานี้ได้ไหม
มันเขานี้ไหว
ได้ได้ เราห้ามไปเรเบลเลยนะน้องเราเอาเอาแค่ในเมืองอะพวกดักร้านเสื้อผ้าเราจะไปทำตามร้านเสื้อผ้าตรงเนี้ย
โอเค
สรุปพี่อะไรนะ
เร็ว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 
อืม อืมหนำหนำหนำ
เร็วเร็ว เฮ้ยเร็ว
ดอกกุหลาบขอเด้อ
โอ้โห
เร็ว
งานช้าจัดโอ้โห
เอาแค่นี้พอละ
กลับมานะ โอเค
ไปหาที่แอบ <laughs> ของแม่งเต็มตัว
โอ้ย ได้เยอะปะ
แบบโอ้ ไปไปไปมีแก๊งด้วยมีวอลด้วยเฮียวอลเอเอด้วย
บอกเลย
รุ่นใหญ่
ก็ รุ่นใหญ่อะไรอะแก๊งอะไรคาเมลอนเนี่ย
น่าจะคาน่าจะคาเมลอนปะ ไปฟาร์มมาครับพวกผมเพิ่งไปฟาร์มมาครับไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ
ผมแกล้งบอกว่า ไม่ให้ไปทำพี่พาผมไปเก็บของให้ไอ้นี่ดิตู้ดิผมมีเพน
มีอะไรนะ
มีเพนห้าสิบขวด
โอ้
โอ้โห
โหคนละสิบล้านนะพี่ต๊อด
เอาไปเก็บรวม
ยี่ห้าร้อยล้านถูกไข่ตัวมันเดอร์
กูโดดลงรถอ่ะกูบอกเลยอ่ะ
กูโดดลงรถเลยแหละ
เราเข้านี่เลยออกซ้ายเลยพี่ออกซ้ายเลยออกซ้ายซ้าย
เอาต้องไปต้องไปทางนั้นไม่ใช่เหรอพี่พี่ต้องไปเอารถเอาเหรอ
ไม่กูจะตอมอตรงอันนี้
ไม่พี่ต้องเอาเพนไปเก็บก่อนเปล่า
อืมอืม กี่ล้านนะ
สิบห้าสิบล้านห้าร้อยล้าน คนละสิบล้าน
โอ้ยชิว
แบ่งกูออกประเทศ
แล้วก็แล้วก็กุญแจกุญแจแดงอีกกุญแจแดงอีกบัตรแก๊งอีก
แบ่งกูออกประเทศเถอะอย่า
โอ้ยชิว
เยอะขนาดนั้นเอากูออกประเทศเถอะ
คนละสิบล้านนะตัวไทยตัวมันเนี้ย
เข้าไปเลยพี่ ไม่เห็นเยอะเลยห้าห้าร้อยล้าน
ไม่เยอะเนาะ
โดนสองร้อยล้านยังแตกเลย ร้อยล้านจะเหลืออะไรดิ
โอ๊ะฮะ
ออกขวาขึ้นไปดิพี่
อ่ะ ลงไปพี่
ตามยาแป๊บ เขาเห็นไอ้โบใส่หน้ากากเขาเดินหนีเลยอะ เก็บได้ปะวะกุญแจแดงเก็บไว้ตู้ไม่ได้ วักคอยเก็บได้ไหมเนี่ย
ตอนเร็วๆพี่ตอนเร็ว
ไปไปไป เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
ๆล้มเนี่ย ไปนู่นเลยไปนู่นเลยทางนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย ตรงยาวไปเลย
ตรง เมืองบนนะไปหาที่ตกปลาไหม
อืมไม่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 มันปล้นไม่ได้แล้วพี่มันจะสี่ห้าแล้ว
ไม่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 ได้ปล้นไปไอ
รีบดูสาวดูสาวไปดิ
ไปไปไป
ซ้ายไหม เอาหลีกเลี่ยงทางเมืองหน่อยไหม
ขับเลย
อ่ะ
ขับเลย
โอ้โหแม่งจะให้ขับก็แม่งก็แบบนี้เนาะ
เออเออ
ไม่คิดอะไรเนาะแบบจะจะแบบปล่อยก็ปล่อยอะโนสนโนแคร์เนาะ
ไปไหนนะตรงไหนนะโบ
ไปตกปลา จะถึงไหมเนี่ยวันนี้นะรถเนี่ย
เอาไปคืออะไรมันเก็บตู้ได้มึงอย่าบ้า เพลงมันเก็บตู้ได้เนาะไม่ไม่ต้องคือสภา
ได้ครับ ใช่ใช่ต้องเก็บตัวได้ จะบัตรแก๊งกับกุญแจแดงต้องไปให้สภาดึงออก
บ้านคาเมลอนหรือเปล่า
ไม่ใช่ หนักตาเปล่า
ไปบ้านตู้นี้กูจะไปจบโล
ไม่มีบ้าน
โอ้ย
อะไรนะ ที่ไปไหนนะ
บ้านตู้
จะไปหาตัว
หยุด
กูจะไปจบโล
เดี๋ยวนะ
<laughs> ไปไหนนะ
เคยมีสาระ
เออเข้าเมืองเถอะ
อ่ะก็เนี่ยเดี๋ยวเข้าซ้าย
เข้าเมืองโดนไม่ถึงว่า
ไม่รู้อะ เขาจะจำได้ไง
เนาะเข้าข้างหลังด้วย
อืม
ไปเล่น airdrop ปะต่อมาตรงนี้แหละ
โอ้ยเอามองใกล้ไกลเอาแล้วลงน้ำเลยแล้วกันงั้นอ่ะ
อืม วิธีนะถ้ามึงอยากกลับเมืองอ่ะ ไม่ยากถ้าตอมอตรงเนี้ยก็ตาย
ตาย
ปะ
ให้มันมันยังออกไม่ได้ไหมอะพี่มันต้องรอรอกี่นาทีหรือเปล่าพี่
ตายงั้นไฟนี้ก็ต้องมีคนตาย
โอ้มันรีประเทศแล้วมันทำ เข้าหลังจำได้ไงเออ เอาจบกันว่าเขาจะ